สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเช่นเดิมครับผมกับเซกายครับเป็นนักรีวิวที่จะ no สน no care ครับรีวิวแบบตรงนะครับผมวิจารณ์แบบตรงนะครับดีคือดีแย่คือแย่ครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูอนิเมะบอกต่อครับผมก็เป็นรายการสำหรับการรีวิวอนิเมะเองครับผมก็จะเป็นรายการหลักของช่องเราที่เราจะมารีวิวอนิเมะสไตล์ระบายให้คุณฟังว่าเออซีรีส์นี้ผมมีความคิดยังไงซีรีส์นี้มีความน่าสนใจยังไงซีรีส์นี้ผมชอบในด้านไหนบ้างเสียด้านไหนบ้างเป็นซีรีส์ที่ดีซีรีส์แค่ไหนขนาดไหนกันนะครับผมเราก็มาฟังกันเลยนะครับโอเควันนี้อยู่กับโปรเจกต์การรีวิวอนิเมะเรื่องเก่านะครับผมสาเหตุที่ผมอยากจะรีวิวสาเหตุที่ผมมารีวิวอนิเมะเรื่องเก่าเพราะว่าอนิเมะในซีซั่นซัมเมอร์หรืออนิเมะที่แบบเรื่องที่มันแบบแต่ละซีซั่นมันรีวิวหมดแล้วฉันก็เลยรีวิวอนิเมะเก่าเพื่อรอโปรเจกต์รีวิวอนิเมะในซีซั่นใหม่นั่นเองครับผมก็ง่ายๆก็คืออยากจะมีอันอยากจะรีวิวอนิเมะที่แบบทันน่าสนใจหรือจะรีวิวโปรเจกต์อนิเมะของสตูดิโอไหนอะไรประมาณนี้ครับก็เลยมา รีวิวให้ผู้คนฟังน่าจะดีกว่านั่นเองครับผมก็เป็นช่องระบาย <laughs> ช่องระบายอารมณ์รีวิวไม่ได้แบบว่าให้อยากคุณให้คุณลองมันฟังดูสักครั้งหนึ่งอะไรวันนี้นะครับผมตามนั้นโอเค รีวิวเรื่องเก่านะครับผมที่เราจะรีวิวกันตอนนี้ก็ผมก็ได้รีวิวอนิเมะเก่าๆมาแล้วนะครับผมทั้งหมดประมาณเจ็ดเรื่องซึ่งเจ็ดเรื่องนั้นก็เป็นโปรเจกต์เกียวโตแอนิเมชันหมดเลยนะครับผมก็รีวิวอนิเมะของเกียวโตเพราะว่าในผมเป็นคนที่อ่าชอบโซโลเกียวโตเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เลยแบบจะรีวิวเยอะหน่อยนะครับผมไม่ต้องแปลกใจเท่าไหร่นะก็จะเป็นอนิเมะนะครับผมจากแฟรนไชส์คิระนะครับผมจากโซโลเกียวโตแอนิเมชันนะแฟรนไชส์คิระแฟรนไชส์คือซีรีส์แนวน่ารักน่ารักที่ตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังมีผลงานของซีรีส์คิระแฟรนไชส์กำเนิดมาเรื่อยๆนะครับผมก็ลองไปหาดูได้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องเป็นเรื่องในนั้นบ้างนะครับผมตามนั้นโอเค ก็เราจะมาพูดถึงอนิเมะเรื่องนี้นะครับเป็นอนิเมะในตำนานเรื่องนึงจากโซโลเกียวโตแอนิเมชันครับผมเป็นซีรีส์ที่มีความน่ารักน่ารักนะครับผมมีอะไรต่างๆเป็นอนิเมะที่เกี่ยวข้องกับแนวดนตรีครับผมแนว comedy slice นะครับผมกับเรื่องราวของอ่าเรื่องราวของกลุ่มคนหนึ่งนะครับผมแต่งตั้งชมรมนะครับผมโดยชักชวนให้เพื่อนคนหนึ่งนะฮะมาเพื่อเข้าชมรมด้วยแล้วก็เล่นดนตรีกันแล้วก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ได้ตั้งชื่อวงว่า Tea Time อ่าโดยมีอาจารย์นะครับเป็นที่ปรึกษาเองครับผมก็เรื่องราวแนวหวานๆน่ารักตามสไตล์คิระแฟรนไชส์กับซีรีส์ในตำนานที่วันนี้ก็ยังมีคนพูดถึงอยู่หลังจากที่ผ่านไปแล้วทั้งหมด สิบสองถึงสิบสาม ปีนั่นเองครับผมก็ไม่เสียแล้วครับผมเราพูดกันเลยนะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่า K-On ภาคแรกนะครับผม K-On ก๊วนดนตรีแป๋วแหววปี สองพันเก้า ครับผมโอเค มาครับผมเราก็ไม่เสียแล้วครับผมเรามาเข้าสู่ช่วง เกริ่นนำกันเลยนะครับผมในช่วงปี สองพันเก้า นะครับผมต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่เป็นปีโหดของวงการอนิเมะนะครับเป็นปีที่มีอนิเมะชื่อดังและมีอนิเมะตำนานเรื่องหนึ่งที่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนพูดถึงอยู่และเป็นอนิเมะที่เรียกว่าดีที่สุดในโลกอีกซีรีส์หนึ่งนั่นเองครับผมก็ปี สองพันเก้า จะเรียกว่าเป็นปีที่มีอนิเมะโหดหรือเป็นอนิเมะที่แบบโอ้ดีๆอะไรต่างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับเป็นซีรีส์ที่ มีอะไรที่น่าสนใจมากมายนะครับผมก็ถ้าพูดถึงในสปริงปี สองพันเก้า นะครับสปริง สองพันเก้า จะมีอนิเมะที่เรียกได้ว่าดีแบบตึมไปหมดเลยนะครับผมก็จะมีตัวของ Full Metal Alchemist Brotherhood นะครับผมซีรีส์ในตำนานนะครับ Cross Game เกมรักหัวใจคูณสองเรียกเธอว่าพระเจ้าซูซูระฮารุที่ สองพันเก้า ซึ่งผมได้รีวิวไปแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าปีนั้นเคียวโตแอนิเมชั่นทำผลงานสาม สองเรื่องนะครับผมรู้สึกว่าจะสามเรื่องนะจะมีอีกเรื่องนึงที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับผม Eden of the East นะครับผมดราก้อนบอลไคนะครับผมกลรักเจ้าบุปผาให้เตะพบปัญจบาลสอง Pandora Heart Valkyrie Chronicles ซากินะครับรักครั้งแรกได้มีหัวใจที่เธอนะครับก็เรียกได้ว่ามีผลงานที่ดีๆผลงานที่เราน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีสำหรับคนที่เคยดูอนิเมะในยุคปี สองพันเก้า นะครับส่วนในปีเดียวกันนะครับผมก็จะมีอนิเมะที่แบบว่าโอ้ดีๆมีอนิเมะที่แบบว่าน่าสนใจหรืออนิเมะที่แบบว่าคุณน่าจะคุ้นหูคุ้นตาดีหรือคุณเคยดูแต่ว่าคุณไม่เออเรื่องอะไรนะอะไรแบบนี้ก็จะมีตัวของนะครับผมอ่านไปนึงนะ ตอนแรกสุดสังเวียนนะครับผม New Challenger นักเซอร์เมะกับบันทึกพิเศษวงภาคสองนะครับผมเมเจอร์ห้า เมเจอร์ห้านะครับสาวเอ่อเมไอนี่นะครับผมเมบาสเกตบอลนะภาคที่ห้าแล้วนะครับผมเควานโนโชจัดไอรินนะครับผมท่านมันเรียนลองเยอะหน้าภาคสี่ไม่น่าไม่เกตสาวซ่าเฮลแก๊งโอคาเอลิครับผมมาเลโฮลิกไวอัลบั้มบัคเคโอตาลีนะครับผมซีรีส์แรกที่กำเนิดมานะครับผมซีรีส์แรกที่เป็นทีวีซีรีส์นะไม่ใช่หนังโรงนะสาวมาปางในเครื่องเทพภาคสองโตเกียวไปจากศูนย์มาโลกแต่ไซยาระคุณครูผู้สื่อหวังภาคสามเช่นโซโยกิมุสเมะอุมิเนโกะครับผมอ่าภาคเสริมของฮิโกโรชินะครับอีกอีกจักรวาลหนึ่งฮิโกโรชิขอไปอิยุราชะนะครับผมฝากใจไปถึงเธอโอบาตะครับผมชิจูบูระโกะครับผมเวรกรรมสีน้ำเงินเรียวกันแฟนคดีไขปริศนานะครับผมแฟนคดีแฟนรับคดีวิทยาศาสตร์ขอไปนะครับผมพึ่งจดหมายไปได้เทลประธานนักวิทยาสุดซ่าสมัยนักเรียนสุดป่วนครับผมเพลงรักในสายลมหนาวอโลวาสุดป่วนนางฟ้าโตยุ่งนั่นเองครับผมก็เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ถ้าคุณน่าจะคุ้นหัวข้างตากันดีน่าจะรู้จักกันบ้างนะครับผมจากซีรีส์ในตำนานเมื่อตอนปี สองพันเก้า นะครับหนึ่งในนั้นคืออนิเมะในซีซั่นสปริง สองพันเก้า ก็คือเรื่อง K-On ที่ได้กำเนิดขึ้นมาในปีนี้และก็กลายเป็นเรื่องที่ดังมากๆของเกียวโตแอนิเมชั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมโอเคเราจะมา พูดถึงกันนะครับผมโอเค เรื่องนี้นะครับผมถามว่าตอนนี้นะครับมีลิขสิทธิ์ที่ไหนที่จริงแล้วรู้สึกว่าจะเคยมีถูกลิขสิทธิ์ที่แบบค่ายค่ายหนึ่งใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่าก็โดนถอดออกไปแล้วรู้รู้สึกว่าผมจะหาไม่เจอแล้วนะครับว่าคุณถ้าคุณดูเรื่องนี้แล้วคุณดูปัจจุบันเนี่ยคุณดูแบบถูกลิขสิทธิ์ที่ไหนก็บอกก็ได้นะเพราะว่าผมหาไม่เจอนะครับในไทยนะครับแต่ผมก็รู้ว่าสมัยก่อนมีพากย์ไทยโดยเด็กไงผมก็เลยแบบอ่ะนะถ้าถ้าแบบถ้ามีที่ไหนแบบมีถูกลิขสิทธิ์แบบพากย์ไทยซับไทยก็บอกกันได้นะในไทยนะที่แบบว่าที่เราคุ้นรู้จักกันดีนะแต่ว่าถ้าแบบในในที่ที่ผมดูอ่ะผมจะมีที่ดูอ่ะมีทั้งหมดสองที่นะคือตัว Crunchyroll นะครับซึ่งตอนนี้ผมได้กลับมาดู Crunchyroll อีกครั้งแล้วจากที่ผมแบบ คือผมอ่ะเป็นคนที่ดู Crunchyroll แบบว่าเออยกเลิกสมัครแล้วกลับมาสมัครอีกทีนะเพราะว่าแบบอ่าอาจจะต้องแบบบางเรื่องผมไม่ได้ดูแล้วบางเรื่องใน Crunchyroll มันก็มีในไทยอยู่แล้วผมแล้วไม่ได้สมัครขนาดนั้นผมไปเสียเงินกับที่ที่ที่ผมดูในไทยดีกว่าแล้วก็จะมี เอส ไอ ได นั่นเองครับผมมีทั้งหมดสองที่นะที่มันแบบ ถูกลิขสิทธิ์จริงๆนะครับผมที่แบบในไทยผมไม่รู้ในไทยมีไหมถ้าในไทยมีณตอนนี้ก็บอกข้อมูลก็ได้เพราะว่าผมหาไม่เจอเพราะว่าผมดูแต่ในนี้นะครับผมดูภาคภาคอังกฤษด้วยภาคอังกฤษก็ทำดีเอาเรื่องนะเดี๋ยวผมค่อยมาพูดให้ฟังนะครับผมโอเค ก็สามารถไปดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ในไทยก็ถ้ามีในไทยณตอนนี้ก็มาบอกกันด้วยนะครับผมแต่ว่าณตอนนี้ที่ผมดูผมดูที่ Crunchyroll กับ เอช ดี ไดนะครับ เอส ไอ ไดขออภัยนะครับโอเคตามนั้นมา อ่ะแล้วก็นะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากรายการชมรายการผมก็จะมีการรีวิวในทุกวันนี้นะครับผมตามนั้นก็ขอบคุณมากจริงๆที่มาเห็นมีมีคนติดตามผมมากขึ้นก็กราบขอกราบขอบคุณจริงๆนะครับผมที่มากดติดตามกันนะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ถ้าชอบก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมที่กดติดตามผมเสมอมานะครับผมว่าคนยังไม่เคยติดตามนะครับและชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดติดตามก็ด้วยนะครับนะครับให้กำลังใจก็ได้โดเนทก็ได้นะครับไม่ว่าอะไรกันก็ขอบคุณมากจริงๆที่ติดตามเลยตลอดนะครับสำหรับคนที่ติดตามมาแล้วนั่นเองครับผมโอเค ก็เราพูดถึงเรื่องของการความคาดหวังของในเรื่องนี้หน่อยนะครับผมคือเรื่อง K-On อ่ะมันเป็นเรื่องที่ผมอ่ะผมพูดกันก่อนนะครับว่าเป็นเรื่องที่ผมนั้นเคยดูมาแล้วนะอ่าไม่เคยดูมาแล้วผมเลยรู้ตำนานของ K-On ว่าเฮ้ย K-On มันเป็นซีรีส์ที่ดังแค่ไหนอะไรต่างๆนะครับผมก็ K-On ผมเคยดูเมื่อสมัยก่อนที่ผมยังไม่เคยทำรีวิวอนิเมะหรือไม่เคยทำช่องรีวิวอนิเมะนะครับผมช่องอนิเมะอะไรต่างเพราะว่าสมัยก่อนผมเคยดูผมรู้สึกว่าผมรู้สึกชื่นชอบความน่ารักของซีรีส์นี้นะครับผมความน่ารักที่แบบว่าเป็นแนวดนตรีน่ารักทำไมผมมองว่าเป็นซีรีส์ตำนานทำไมคนถึงชอบเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ยเปิดเพลงฟังทำไมถึงเป็นตำนานก็มีคนพูดถึงอยู่ทุกวันนี้นะว่าเออ K-On มันเป็นซีรีส์ที่มันแบบตำนานอะไรในด้านของความแบบผู้หญิงน่ารักน่ารักทำอะไรมันน่ารักอะไรกันก็เลยบอกว่าเออก็เลยลองมาดูสักครับปรากฏว่าผมก็ชอบผมก็พอที่จะโอเคกับซีรีส์นี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปฟังการรีวิวในความรู้สึกนี้นี่คือการดู K-On ในรอบที่สองนะครับผมในรอบหลายปีนะเพราะว่าเพราะว่าผมดูรอบแรกสมัยก่อนผมดูเมื่อประมาณห้าหกปีที่แล้วนะผมนานแล้วนานแล้วนะครับผมกว่าผมจะกลับมาดูอีกทีผมก็มาดูในเวอร์ชันนี้ผมอาจจะลืมเนื้อหาไปบ้างแต่ว่าความรู้สึกกับผมผมก็ ความรู้สึกของผมยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวซีรีส์นี้นะแต่ว่าอ่ะไหนๆไหนๆก็พูดให้ฟังนะครับสำหรับภาคแรกแล้วก็ภาคสองที่เราจะรีวิวทั้งสองภาคเลยนะครับอ่ะ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดตรงว่ากระแสของมันนะในปีสองพันเก้าผมบูมกว่าฮารุฮิอีกนะที่ผมนั่งดูกระแสที่เขาพูดถึงกันในคอมเมนต์ฝรั่งพูดถึงกันเมื่อบอร์ดบอร์ดเมื่อปีสมัยก่อนอะบอร์ดสองพันเก้าบอร์ดบอร์ดของอนิเมะสมัยก่อนปีสองพันเก้าผมลองไป search ดูนะฮารุฮิไม่ใช่ตัวของ K-On อะดังมากกว่าฮารุฮินะฮารุฮิก็บอกว่า คือแบบเบาเลยเพราะว่าฮารุฮิตอนนั้นคือมันทำมันทำตัวเองอะ <laughs> เข้าใจใช่ไหมมันทำตัวเองเลยทำให้ปีซีรีส์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ดังที่สุดของเกียวเกียวโตแอนิเมชั่นในตอนปีสองพันเก้านะครับผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าเป็นเรื่องของขายความน่ารักเรื่องของการคอนเซ็ปต์แนวดนตรีอะไรต่างที่เรียกว่ามันมันดีมันมันโอเคมันแปลกใหม่มากสำหรับในยุคนั้นนะครับผมตามนั้นแหละก็เลยบอกว่าอ่ะอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของกระแสเรื่องของเพลงเอยเรื่องของความน่ารักเอยที่ทำให้ซีรีส์มันดังได้จนถึงวันนี้นะครับผมตามนั้นโอเค ก็ตัวของโซโอโซโอของที่ทำเรื่องนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมเกียวโตแอนิเมชั่นนะครับผมที่บอกตอนนี้ผมว่าได้รีวิวโปรเจกต์เกียวโตไปแล้วทั้งหมดเจ็ดเรื่องนะครับผมก็เยอะพอควรแหละรีวิวเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่แปดแล้วก็เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่เก้านะครับก็รีวิวต่อกันแหละเคองกับเคองสองนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่า เป็นสตูดิโอในตำนานที่ทุกวันนี้ก็ยังทำอนิเมะอยู่ล่าสุดปีหน้าก็จะทำอนิเมะภาคต่อของชายธนูใช่ไหมแล้วก็อีกปีหนึ่งจะเป็นฮิเมเกะโฟเนียมสามนะครับต้องรอดูว่าเกียวโตจะมีโปรเจกต์อะไรที่เราดูในอนาคตก็ต้องรอดูกันแต่ว่าณตอนนี้จะมารีวิวว่าเรื่องของงานภาพในตอนปี สองพันเก้า ของเกียวโตแอนิเมชั่นเป็นยังไงนั่นเองครับผมก็เรื่องงานภาพเราก็รับประกันคุณได้เลยว่าเกียวโตไม่เคยทำให้ผิดหวังแน่นอนครับผมตามนั้นโอเค ส่วนตัวของผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับผมผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับผมจะเป็นผู้กำกับและคนเขียนบทผู้หญิงทั้งคู่เลยนะครับผมโอเคผู้กำกับก็คือตัวยามาดะนาโอโกะนะครับซีรีส์เคองสองสองภาคแล้วก็เคองหนังโรงครับแล้วจะมีตัวของทามาโกะมาเก็ตตลาดป่วนคนทามาโกะหลักไร้เสียงเล่นจากดับเบิลเบิร์ดแล้วก็ เฮเกะโมโนกาตารินั่นเองครับผมซีรีส์ล่าสุดที่เขากำกับนะครับส่วนคนเขียนบทนะครับผมก็ผู้กำกับคนกำกับเฮเกะเหมือนกันนะครับก็คือตัวของโยชิดะเลโกะจากซีรีส์คาสตาสเกปิเซนเจ้าหญิงสอนซ่าขาลุยท่านมาเรียมองเราอยู่นะเดเกนแมนเคองนะครับผมบาคุมังคิมโนโตบคุโกพันเซอร์นนนบิโอรินะครับทั้งสามภาคเลยโดยคามาชิโนเนออนไฮสคูลฟิตเอ่อไฮสคูลฟิตนะครับผมอาคุโบอิโทมิโคจินครับผมไวโอเลตการ์เด้นอาเต้บูพีเลียเทเกมตาริและไดอามอนนั่นเองครับผมตามนั้นก็เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ดีๆหรือดีๆทั้งนั้นเลยนะครับดีๆแล้วซีรีส์ที่มันโอเคทั้งนั้นเลยครับหลังจากแบบที่ทำอนิเมะมาโดยตลอดแล้วก็คนเขียนบทมาโดยตลอดครับได้เรียกว่าทุกวันนี้ก็ยังทำผลงานอยู่อย่างเช่นล่าสุดเฮเกะก็ทำดีเอาเรื่องเลยนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะโอเคก็ผู้กำกับเขียนบทเราไว้ใจแน่นอนเพราะว่าเขามีประสบการณ์การเขียนกำกับมาเรื่องนี้แล้วเช่นตัวของคนเขียนบทอย่างโยชิดะเรโกะแต่ว่าถ้าเป็นตัวผู้กำกับนะครับผู้กำกับเรียกว่าเรื่องนี้คือเรื่องแรกของเขานะครับหลังจากที่ทำมาก็เราจะเห็นได้ว่าผลงานของเขาก็มีเรื่องดีๆนะครับผมอย่างเช่นเราได้เสียงแล้วก็เฮเกะแล้วก็เรนเดอะเบิร์ดนะครับเป็นต้นมานั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานแจ้งเกิดของเขาแจ้งเกิดของตัวเธอเลยแล้วกันนะครับผมตามนั้นโอเค ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับเรื่องนี้ก็คือมาแล้วมารีวิวความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูอีกรอบนึงในรอบหลายปีว่าเออความรู้สึกของซีรีส์นี้ผมจะเป็นไงกับซีรีส์คิดและแฟรนไชส์ซีรีส์ที่ดังที่สุดของ เค โอ ดังที่สุดของซีรีส์นี้แล้วนะครับเรียกว่าดังที่สุดแล้วกันเพราะว่า เคองอะไอเรื่องของซีรีส์เคลับแฟรนไชส์กระแสที่มันดังที่สุดอะผมรู้สึกน่าจะเป็น เคองนะครับที่ผมได้ดูมานะโอเคครับผมก็ไม่เสียเวลาครับเราพูดถึงความรู้สึกหลังจบนะครับผมรีวิวแบบไม่ spoil นะครับ เคองนะครับผมคะแนนใน เอ็ม เอ แอล แล้วก็อันนี้บีประมาณเจ็ด แปดกว่านะครับผมก็ไม่สูงก็สูงอยู่เอาเรื่องอยู่นะ เคองนี่ เจ็ดจุดแปดห้า ซึ่งเป็นคะแนนที่สูงเอาเรื่องเลยนะครับผมจากซีรีส์เคองก๊วนดนตรีแป๋วแหววของเราชื่อไทยก็ชื่อไทยอย่างนี้จริงนะก๊วนดนตรีแป๋วแหววนะครับผมน่ารักดีนะครับผมโอเค เรื่องนี้นะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องย่อให้ฟังก่อนนะครับผมเรื่องย่อคือเรื่องราวที่เริ่มต้นคือคือโรงเรียนสตรีซากุระโกะเคเกะนะครับผมกับเทอมแรกของการเข้าโรงเรียนในบรรดาชมรมต่างๆครับจะได้รับสมาชิกรวมไปถึงชมรมเคองที่เป็นชมรมดนตรีเบาหรือ light music นะครับเองครับผมได้สื่อนะครับได้เริ่มมาเป็นตัวตัวตั้งตัวตีเริ่มชมรมเคองแล้วโดยชักชวนให้มิเอลครับผมเพื่อนสนิทของเขาร่วมชมรมด้วยทั้งคู่เองก็เล่นดนตรีเป็นอยู่แล้วจนกระทั่งยุยได้เข้ามาเป็นสมาชิกชมรมสามแต่ยุยกลับเป็นเครื่องเครื่อง ยุยกลับเล่นดนตรีเครื่องดนตรีไม่เป็นซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร ลิ้นพันไปหน่อยเข้าไปและซูมุกินะครับสมาชิกคนสุดท้ายก็ได้เข้าร่วมด้วยนะครับทั้งสี่คนเริ่มก่อตั้งวงดนตรีชื่อ Tea Time ตั้งตามชื่อเวลาน้ำชานะครับผมโดยมีอาจารย์สวากบเป็นที่ปรึกษาเนี่ยครับผมการเรื่องราวประมาณนี้นะครับผมของซีรีส์ของก็คือสาวๆน่ารักมาตั้งวงดนตรีด้วยกันจบแค่นั้นครับซีรีส์นี้ถ้าเราแบบพูดถึงเรื่องย่อแบบบรรทัดเดียวจบนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์น่ารักๆนะครับผมที่แนวน่ารักแล้วก็ดนตรีเป็นรองนะครับผมตามที่ว่ากันไว้นะครับผมตามนั้นก็ ซีรีส์นี้ในความรู้สึกผมนะครับผม มันเป็นซีรีส์แนว K-On อ่ะที่ผมก็ต้องพูดว่าทำไมถึงเป็นตำนานก่อนตำนานนี้คือความน่ารักครับจบแค่นั้นเลย <laughs> K-On คือซีรีส์ที่ต้นกำเนิดที่ทำให้ซีรีส์คิราแฟรนไชส์ดังทุกวันนี้นะครับผมตามนั้นเพราะว่า K-On มันเป็นตัวจุดชนวนว่าเออซีรีส์คิราแฟรนไชส์เนี่ยมันจะเป็นซีรีส์ที่ประมาณว่าแบบอ่าผู้หญิงอะน่ารักน่ารักคือเป็นซีรีส์ที่แบบเล่นอะไรน่ารักน่ารักด้วยกันอะโดยเฉพาะตัว K-On อะที่ทำให้กระแสของซีรีส์แนวน่ารักเนี่ยมันกำเนิดมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะคือแบบความน่ารักอะไรต่างๆส่วนเรื่องไอของไอ present หลักอะเป็นรองใช่ไหมอย่างเช่นแบบ K-On อะตัวอย่างนะครับผม K-On คือแนวน่ารักเป็นหลักแล้วก็ดนตรีเป็นรองนะครับผมซึ่งการนำเสนอดนตรีของเรื่องนี้ถามว่ามันนำเสนอดนตรีได้แบบมันมันรองขนาดไหมถามว่ามันเป็นรองขนาดไหมมันก็รองอยู่แต่ว่ามันนำเสนอได้เข้ากับบรรยากาศของของบรรยากาศของ K-On เพราะว่า K-On มันนำเสนอความที่ว่าก็คือวงดนตรีอ่ะเข้าใจใช่ไหมแล้วดนตรีก็จะมีเรื่องของการเล่นดนตรีอะไรต่างๆซึ่งอันนี้ก็ต้องชมเรื่องของเกมโตเมชั่นที่นำเสนอแอนิเมชันที่ได้โอเคจริงนะครับผมงานแอนิเมชันของการเล่นดนตรีนะที่โอเคจริงๆนะครับผมก็จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่บอกว่ามันไม่มีอะไรพูดเยอะนะครับผมถ้าพูดเยอะจริงๆคือภาคสอง <laughs> คือภาคแรกมันเป็นภาคที่การปูเรื่องราวของซีรีส์ K-On ว่าความสัมพันธ์ระหว่างวางสวรรค์ระหว่างตัว K-On อ่ะในระหว่างที่ตั้งชมรมทีไทม์มันเป็นยังไงกับเรื่องราวที่บอกว่าอ่ามาฝึกซ้อมด้วยกันเรื่องราวที่มามาเล่นอะไรนะอะไรการมาซ้อมดนตรีด้วยกันมาแสดงคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรต่างที่เรามีเรื่องราวที่เรารู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องราวความน่ารักน่ารักน่ารักใสๆใสๆที่แบบว่ามันก็คือเรื่องราวที่สามารถมันก็คือเรื่องราวที่มันแบบมันดูได้มันดูสบายๆชิลๆอะไรต่างๆที่มันไม่ต้องจำเป็นต้องคิดเยอะขนาดนั้นในความรู้สึกผมนะสำหรับซีรีส์ K-On มันดูซีรีส์มันมันดูเอาเพลินอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่ดูเอาเพลินอยู่แล้วทั้งที่แบบเออมันก็ไม่มีอะไรขนาดนั้นนะสำหรับ K-On อ่ะมันคือซีรีส์ความน่ารักที่แบบว่าถ้าใครจะมาดูแนวดนตรีนะ <laughs> อันนี้ต้องพูดว่าผมแนะนำนะให้คุณมาดูแนวดนตรีแนะนำว่าให้คุณปิดไปซะเพราะเรื่องนี้ดนตรีเป็นรองครับผมเรามาดูเพราะว่าอะไรความน่ารักซึ่งก็คนมีคนเคยบ่นในไทยว่าเออมาดู K-On แต่มันก็แบบดูแล้วไม่สนุกเลยทำไมแบบทำไม K-On มันถึงดังจังอ่ะเขาก็บอกว่าเออมีมันก็มีคนมาบอกว่าไอ้เรื่องแนวดนตรีเป็นรองเว้ยจริงๆแล้วเราเรามาดูกันอะมาดูความน่ารักมาดูความน่ารักของแต่ละตัวละครเช่นแบบ เราพูดถึงแต่ละตัวละครเช่นตัวของอ่าวงดนตรีทีไทม์เนี่ยยูมิโอริสึซูมุกิหรืออาซึเมียวเนี่ยเอออาซึเมียวแล้วก็มีริสึมีลินจังอะไรเงี้ยยูริโออะไรเงี้ยคือแบบแต่ละตัวละครก็จะมีเสน่ห์ละกันอ่ะสิ่งที่ K-On หรือคิราแฟรนไชส์อ่ะมันจะมีเสน่ห์เหมือนกันก็คือแล้วแต่แต่ละตัวละครอ่ะมันจะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันเช่นตัว K-On เนี่ยห้าตัวละครนี้ลักษณะนิสัยต่างกันลักษณะท่าทางเดียวกันนิสัยต่างกันหรือต่างทำให้แบบเสน่ห์แต่แต่ละตัวละครไม่มีตัวละครไหนโดดไม่มีตัวไหนเด่นจนเกินไปมันแบบมันเป็นโครงเส้นคนมาตลอดอะสำหรับซีรีส์แนว K-On เนี่ยที่แบบแต่ละตัวละครจะมีจุดเด่นหรือมีจุดโจ๊กที่มันเหมือนกันที่มันต่างกันรู้สึกว่า แต่ละตัวละครทำให้มีเสน่ห์และมันเป็นตัวละครที่ใครหลายคนชื่นชอบกันอยู่ทุกวันนี้นอกจากความมั่วอย่างเงี้ยนะความมั่วแต่ละครสาวผมเชื่อชอบใครที่สุดเหรอ อืม มิเอะ <laughs> ไม่รู้ดิผมชอบมิเอะผมชอบความน่ารักของมิเอะดีว่ะหรืออ่า หรือตัวของอาซึเมียวเงี้ยเอออาซึเมียวก็ดูเป็นเป็นเด็กน้อยน่ารักดีผมรู้สึกว่าผมชอบมิเอะกับอาซึเมียวที่สุดอะ ส่วนถามว่าตัวละครที่ผมก็ชอบเหมือนกันก็คือยูยูมันดูมีความน่ารักดีแต่ผมชอบน้องสาวมากกว่าน้องสาวดีมากน้องสาวยุย น้องสาวดีมากชื่ออะไรนะอุยเออน้องสาวยุยยุยอุ้ยยุยเออพอเรียกชื่อพอพอห้ามห้ามแบบถ้าผมถามจริงนะไม่ไม่มีใครเล่นมุกนี้หรอวะเวลาพากย์ไทยอ่ะผมจำได้พากย์ไทยอยู่ไม่มีไม่มีใครเล่นมุกอุยยุยเหรอคือแบบทั้งสองคนด้วยกันเรียกพร้อมกันเลยอุยยุย <laughs> อะไรเงี้ยไม่มีเหรอไม่มีใครเล่นหรือแบบว่ามุกนั้นคือแบบมันมันไม่ get กันอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่เล่นกันอ่ะคือแบบเฮ้ยเฮ้ยอุยยุยไปดี <laughs> อะไรเงี้ยอุยยุยทั้งสองคนเรียกทั้งคู่เลยอุยยุย <laughs> เออมันก็อะไรดีมันก็ฮาดีนะอุยยุยอ่ะคือซีรีส์นี้เอาตรงนะครับผมเราตัวตัวละครมันสร้างมาเพื่อน่ารักมีเรื่องราวที่การเดินเรื่องที่มันดูน่าสนใจเช่นแบบเป้าหมายของการเล่นดนตรีที่แบบว่าเฮ้ยมันทำได้ดีนะไอสิ่งที่เคองมันนำเสนอมันเสนอได้โอเคที่สุดคือการเล่นดนตรีที่มันมีน้อยเนี่ยที่มันแบบสามารถบิวอารมณ์ของการเล่นดนตรีได้แบบเออกูสิ่งที่กูเล่นดนตรีไปมันมีความหมายมันมีแบบเออสิ่งที่กูทำไปอ่ะสิ่งที่กูเล่นไปมันดีนะอะไรเงี้ยแล้วก็มีซีนฮาอะไรต่างที่มันก็ทำได้ดีครับแต่ว่าเสน่ห์ของการของเคองอ่ะมันคือความน่ารักเฉยๆมันรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นซีรีส์ที่บางตอนมันอาจจะดูน่าเบื่อและไม่มีอะไรที่น่าสนใจนะนอกจากที่แบบว่าเรามาดูคนทำอะไรน่ารักด้วยกันด้วยอันนี้คือข้อเสียของเคองและข้อเสียของซีรีส์แนว slice of life ทุกเกือบทุกเรื่องทั้งหมดนะหรือแนว comedy เนี้ย comedy ของเรื่องนี้มันจะเป็นเชิงในความรู้สึกที่แบบอมยิ้มแล้วก็มีความฮาปะปนกันไปซึ่งทีนี้ทำดีนิดนึงคือบอกว่ามันมันเป็นซีรีส์อมยิ้มที่มันสามารถทำให้ฮาได้ซีรีส์ตัวละครน่ารักได้เพราะส่วนใหญ่มันจะแปลกไงซึ่งเรื่องนี้เคองก็มีความแป๊กอยู่บ้างแต่ว่าก็การการคอนเนเรื่องของการเล่นมุกต่างๆมันก็ทำได้ดีและทำได้โอเคจริงๆนะสำหรับซีรีส์แนวนี้นะก็ ไม่มีอะไรพูดเยอะครับสำหรับซีรีส์เคองที่ผมก็บอกว่าผมแนะนำให้ดูนะครับผมสำหรับซีรีส์นี้เพราะว่าถ้าใครอยากดูเพราะความเพลินสบายอะไรต่างผมก็แนะนำจริงเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ดังที่สุดแล้วของ Geek Love Franchise นะครับผมแล้วก็ถ้าใครเป็นดูใครที่มาดูเรื่องนี้เพราะแนวดนตรีนะครับผมแนะนำไปเรื่องนึงว่า Season Four มันมีเรื่องนึงที่แบบว่าตอนนี้กำลังบูมเลยนะก็น่าจะรู้ก็ดีโบจินะครับผมก็เราไปดูกันเพราะว่าคล้ายเคองอยู่แต่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยพูดถึงกันในช่วงที่ผมรีวิวโบจิเดอะล็อกนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ในภาคแรกเนี่ยผมต้องพูดก่อนว่าเป็นเรื่องที่การทำเรื่องมันโอเคเพราะมันเป็นการปูบทเรื่องราวอะไรต่างไปสู่ภาคต่อไปที่ก็จะรอดูกันแต่ภาคนี้เป็นภาคที่นำเสนอได้ดูโอเคดูเพลินและดูชิลๆสบายๆที่ถึงแม้จะเป็นความน่าเบื่อในสไตล์ความเป็น main comedy slice of life นะแต่ก็ต้องพูดว่าเป็นซีรีส์ที่ดูเพลินๆแล้วก็มีเรื่องราวดนตรีที่ทำได้โอเคอยู่นะครับผมตามนั้นโอเค ส่วนเรื่องของงานแอนิเมชันนะครับสตูดิโอที่ทำคือเกียวโตแอนิเมชันเช่นเดิมครับผมงานภาพเรื่องนี้เป็นยังไงสิ่งที่ผมต้องชื่นชมสำหรับตัวของเคองก่อนก็คือเรื่องของงานแอนิเมชันของเกียวโตแอนิเมชันนะครับผมก็คือตัวของ งานแอนิเมชันการเล่นดนตรี ทำได้ลื่นไหลมาก ลื่นไหลมากถ้าคุณสังเกตงานแอนิเมชันดนตรีนะคุณจะพูดแล้วว่าเขาไม่ขี้เกียจนะเว้ยเกียวโตเป็นโซโลหนึ่งที่ที่ผู้คนเป็นส่วนหนึ่งฉันว่าเป็นเป็นโซโลที่ไม่เคยขี้เกียจเว้ยคุณดูการเล่นดนตรีดิคุณดูการขยับนิ้วดิคุณดูการการดีดเบสดีดกีตาร์ดิการตีกลองดิการดีดเปียโนดิคือแบบโอ้โห ซีเนี่ยต้องชื่นชมเว้ยมันคือมันชื่นชมหลายด้านมากสำหรับตัวเคองเรื่องงานแอนิเมชันอะนอกจากความน่ารักน่ารักที่ดีไซน์ตัวละครทำดีมากแล้วก็เรื่องของงานแอนิเมชันนี่แหละที่ต้องชื่นชมไอ้เรื่องงานดนตรีเนี่ยที่เกียวโตแอนิเมชันจะมีอีกเรื่องนึงที่นำดนตรีกันซึ่งผมเดี๋ยวค่อยไปชื่นชมในความหลังในอนาคตนะครับที่ผมจะรีวิวเรื่องนั้นแต่ว่าเรื่องนี้ต้องชื่นชมอย่างหนึ่งว่าปี สองพันเก้า เขาทำงานแอนิเมชันแบบเอาเรื่องอยู่นะแต่แม้งานแอนิเมชันจะสู้ฮารุฮิไม่ได้เพราะงานนั้นฮารุฮิเขาเน้นมากกว่าแต่เรื่องของเคองอ่ะเขาจะเน้นความภาพของความน่ารักที่ทำได้ดีจริงๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของซีแอนิเมชันงานดนตรีที่อันนี้ก็ชื่นชมจากใจว่าคุณก็ทำดีใช้ได้เลยทำดีเลยนะครับผมตามนั้น character design เรื่องนี้คือตัวของโอริกิจิโอเกโกะจากซีรีส์ Lucky Star นั่นเองครับผมแล้วก็การาโปนโกโนมาโจฮาราฮาเลโวแล้วก็ยี่สิบสองทับเจ็ดนั่นเองครับผมก็ character design ก็ตามสไตล์คีราบไซครับคีราฟันชายนะครับผมตัวละครจะสร้างมาน่ารักเสมอนั่นเองครับผมก็ ลิ้นพันไม่หน่อยขออภัยนะบางทีอาจคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมอันนี้ sorry ด้วยนะครับผม sorry sorry จริงโอเคตัวตัวละครเรื่องนักพากย์นะครับผมนักพากย์ก็มาเราพูดถึงแต่ละตัวละครแล้วครับก็คือตัวของยุยยุยก็เป็นโทโยซากิอากิแล้วมิโอะครับอาซายุโกะครับริสึครับซาโตะซาโตมินะครับผมมีตัวของซูมากินะครับผมโคโตบุกิมินาโกะครับอาซึสะครับอาซึเหนียวของเราก็คือเคเคคัตสึอายาเนะนะครับผมอายานะขออภัยนะครับผมมีตัวของซาวาโกะนะครับผมซาวาโกะอาจารย์เราที่เป็นซานาดะฮาซึมินะครับผมอุ้ยโยเนชิวะมาโรโกะนะครับผมนาดาโกะนะครับผมอาอาฟูจิโทชิกะนะครับแล้วก็จุนนะครับผมนายนากะยาริโกะนะครับผมก็นักพากย์พากย์ได้ดีทุกตัวละครนะครับผมส่วนเรื่องพากย์ไทยถ้าใครเคยฟังฟังพากย์ไทยสมัยก่อนนะครับผมก็มาบอกกันได้ว่าพากย์ไทยเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มันไม่มีลิขสิทธิ์ผมเลยแบบจะหาดูที่ไหนไม่ได้นะขอไปก็ต้องดูเถื่อนแต่ว่าผมไม่อยากดูเถื่อนเท่าไหร่นะฮะฉะนั้น ใครเคยฟังพากย์ไทยมาก่อนมีความรู้สึกไงกับพากย์ไทยนะตอนนั้นนะครับมาบอกกันได้เด้อนะครับผมตามนั้นโอเค ส่วนเรื่องเพลงเปิดเพลงปิดนะครับผมเนี่ยแหละความตำนานของเคองครับผมเพลงเปิดครับผมฮากายากาโกโดยตัวของฮากุระโกะเคองบุครับอันนี้คือวงเก่าก่อตั้งชื่อทีไทม์นะก็จะมีตัวของยุยมิโอริสึแล้วก็มิซุกิครับส่วนตัวของอาซึเมียยังไม่เข้ามาเด้อนะครับผมเพลงเปิดเรื่องนี้นะครับอาเชียเชียเดียดีเดลี่เดเดสตาร์เพลงฟังเพลินเพลงนี้เพลินจัดนี่คือเพลงตำนานของเคองนะผมแนะนำให้คุณฟังส่วนเพลงปิดนะครับผม Don't Say Retsu โดยตัวของซากุระโกะเคองบุเหมือนเดิมครับผมเพลงผมชอบเพลงนี้นะเออเพลงนี้มันชอบมากคือเพลงของมิโอะมันคือเพลงของมิโอะที่แบบว่าโอ้โหร้องได้แบบ เพลงของอุยดิใช่ไหมหรือเพลงของเออเพลงของมิโอะที่แบบมันเพลงดีจริงนะคือเพลงมันดีจริงครับผมผมแนะนำให้คุณลองฟังสักครั้งหนึ่งนะสำหรับเพลง Don't Don't Say Retsu เนี่ยเพลงดีจริงนะครับผมตามนั้นก็อย่าลืมแนะนำไปฟังแล้วเพลงมันดีทั้งคู่เลยนะเพลงมันดูเอาแบบใสๆอ่ะเออส่วนซับคนซับประกอบเรื่องนี้ครับของเฮโรคุฮาจิเมะเดอะซีรีส์ Good Job Club นะครับชมรมปริศนาขับป่วนตำนานที่จิ้งจอกวิธีปั้นสายเป็นนางเอกกับผม New Game อ่า Diamond of Arc สองนั่นเองครับผมก็ sound ประกอบเรื่องนี้นะครับผมเป็น sound ประกอบแนวใสๆนะครับผมตามสไตล์ซีรีส์แนว slice of life นะครับผม sound ประกอบที่ ทำได้โอเคทำได้โอเคนะครับผมเป็น sound ประกอบที่สามารถฟังเพลินใจได้นะครับสำหรับซีรีส์นี้แต่ว่าผมก็ไม่ได้ชอบ sound ประกอบของซีรีส์ K-On! นอกจาก sound ประกอบที่มันเป็นเพลงประกอบที่มันมีเนื้อร้องแหละอันนั้นดีจริงนะครับผมแต่ sound ประกอบปกติก็ไม่ได้ขนาดนั้นสำหรับผมนะครับแต่ว่าเป็นซีรีส์ที่แบบมันก็โอเคดี sound ประกอบมันโอเคดีนะครับผมตามนั้นโอเค ก็เออผมลืมพูดอย่างหนึ่งครับเรื่องนี้สิบสามตอนภาคแรกนะภาคสองจะประมาณยี่สิบกว่าตอนนะครับผมภาคสอง สองซีซั่นนั่นแหละ นะครับผมก็สิบสามตอนมีสิบสองตอน โอ วี เอ สองตอนก็ทั้งหมดสิบสี่นั่นเองครับผมตามนั้นโอเคเรามาสรุปคะแนนของซีรีส์ K-On! ในภาคแรกนะครับผม K-On! ปีสองพันเก้าในภาคแรกเป็นอนิเมะแนว comedy นะครับผม comedy slice of life music นะครับผมที่ music เป็นรองนะจากซีรีส์คิราแฟรนไชส์นะครับผมเขาที่โซโล่ทำเกียรติตัวชั้นที่เรารับเลยว่าเป็นซีรีส์ที่ดูเพลินน่ารักดูชิลๆสบายนะครับผมแต่ข้อเสียของมันคือมันเป็นซีรีส์ที่ มันไม่มีอะไรขนาดนั้นนอกจากความน่ารักสิ่งที่องค์ประกอบของแนวดนตรีมันสามารถทำได้ดีอยู่แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่ถ้าใครไม่ชอบแนวชิลๆสบายๆอะไรต่างคนอาจจะไม่ชอบซีรีส์นี้ก็ได้เพราะว่ามุกมันเป็นมุกที่แบบว่ามันอาจจะเป็นมุกที่แบบเป็นความน่ารักอะไรต่างเป็นมุกที่ทำให้ขำได้ยากแต่ว่าเรื่องของสไตล์การกำกับเรื่องของความน่ารักอะไรต่างอาจจะทำให้คุณรู้สึกขำได้หากคุณชอบแนวบรรยากาศของการเล่าเรื่องหรือแนวบรรยากาศของความน่ารักน่ารักการสไตล์ของซีรีส์คิราแฟรนไชส์ที่เป็นยิงยิงทำอะไรน่ารักด้วยกันตามสไตล์ของซีรีส์ K-On! ที่เรามาดูสมาชิกทำความน่ารักน่ารักกันแล้วก็ดนตรีเป็นรองนั่นเองครับผมก็คือง่ายๆคือกินชาเป็นหลักนะครับผมดนตรีเป็นรองนะครับผมตามนั้นโอเคก็ K-On! ครับเป็นซีรีส์ที่ดีครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่วิเศษขนาดนั้นจากซีรีส์แนว slice of life นะครับผมขอประเด็นเรื่องนี้นะครับโอเค K-On! ครับผมผมให้ที่เจ็ดคะแนนครับผมเจ็ดคะแนนเต็มสิบนะครับผมเป็นซีรีส์ที่ดีไม่ได้เป็นซีรีส์ที่น่าเบื่อเป็นซีรีส์แย่นะครับอาจจะความคะแนนของแต่ละคนจะต่างกันแต่ผมรู้สึกว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ดี ที่บอกว่ายังชอบกับความน่ารักแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ดังที่สุดของซีรีส์คิราแฟรนไชส์นะครับผมก็น่ารักน่ารักนักแสดงน่ารักที่แบบมีตำนานในด้านที่แบบว่าความดีไซน์น่ารักแล้วเล่นดนตรีเป็นรองเนี่ยทำให้ซีรีส์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันดังแล้วก็มีชื่อเสียงอันนี้แต่ว่าข้อเสียมันก็ผมก็บอกอยู่ครับว่าถ้าใครไม่ชอบแนว slice of life ที่มีแค่ตัวละครหญิงน่ารักกันแล้วแนวดนตรีเป็นรองเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้ดูเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคุณลองมาดูนะครับผมคุณลองเปิดใจกับแนวความน่ารักคุณอาจจะชอบซีรีส์นี้ก็ได้นะครับผมก็ข้อดีของมันคือมันเป็นซีรีส์ดูเพลินดูสบายดูชิลๆที่แบบดูความน่ารักคุณอาจจะชอบคนชอบสุดตัวไปเลยนั่นเองครับผมตามนั้นโอเค K-On! ครับผมผมให้ที่เจ็ดคะแนนเหมาะสมมันก็ประสบการณ์รับปงครับถามว่าผมแนะนำไหมใครชอบแนวน่ารักน่ารักนะครับผมผมก็ลองแนะนำให้ดูสักครั้งหนึ่งนะสำหรับใครที่ไม่ชอบแนวนี้ก็ลองเปิดใจดูถ้าคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับผมแต่สำหรับผมผมก็แนะนำนะครับผมโอเคตามนั้นก็ K-On! ในภาคแรกนะครับปีสองพันเก้าผมให้ที่เจ็ดคะแนนเต็มสิบนั่นเองครับผมโอเคก็จบแล้วสำหรับการรีวิว episode นี้ครับกับรายการดูไม่มาต่อครับถ้าชอบติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากช่องด้วยนะครับผมเรื่องต่อไปจะเป็นไงก็เรื่องเรื่องต่อไปจะเป็นไงนั้นก็ต้องติดตามชมครับผมโอเคสวัสดีต่อก่อนพบกันใหม่กับ episode หน้าครับสวัสดีครับ